มันคืออะไรวะ ไม่เคยเจอมาก่อนเลย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน คืออะไรวะ เฮ้ยมันคือตัวอะไรวะ เดี๋ยว จะส่งไฟดูดิ คือตัวอะไรวะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า อะไรวะ มันคืออะไรวะ อยากเสือแล้ววะ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ป้านาอาที่น่ารักทุกคนทุกท่านรวมทั้ง พี เอส ซี ที่น่ารักด้วยครับผมอันดับแรกก็เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามให้อาจารย์ดู่คนล่าท้าผีด้วยครับผมซึ่งในค่ำคืนนี้พูดได้คำเดียว ผมไม่ได้มา พิสูจน์นานแล้ว มาเป็นหมู่บ้านมาเป็นกระต๊อบท้ายหมู่บ้านมาเป็นบ้าน บ้านหลังพูดได้คำเดียวคือว่าที่ตรงเนี้ย พูดได้คำเดียวคือที่มาที่ไปคือ มันอยู่นี่คือจะมีหญิงกะเหรี่ยงมาผูกคอตายไม่ว่าใครบอกใครเนี่ยมาตายอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วผูกคอตายแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าทุกวันนี้ดวงวิญญาณพวกนั้นนะได้ไปเกิดหรือยังผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พอ พูดได้คำเดียวไอ้หลังนี่ที่พูดได้คำเดียวที่เราเคยถูกเลข พี เอส ซี เคยถูกเลขน่าจะจำได้กันอยู่นะดวงวิญญาณให้เลขมาถูกทั้งบนทั้งล่างด้วยนะแต่ในค่ำคืนนี้เราไม่ได้มาลบหลู่สิ่งใดแค่เรามาส่องดู บริเวณรอบๆเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหนสำหรับกลางคืนนะ แล้วก็ตอนเนี้ยผมก็มาคนเดียวถามว่ากลัวไหมผมไม่กลัวเพราะไอ้ดวงวิญญาณพวกเนี้ยมาเป็นแบบ ถ้าเราเจอเขาเนี่ยเรา สามารถนั่งคุยกับเขาเหมือนกับคนรู้จักกัน เสียงเหมือนผู้หญิงคุยกัน แล้วตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มจะตกนะทุกคน ผมไม่ได้มานานเลยนะ เหตุการณ์รู้สึกว่าน่าจะตึงเครียดหรือว่า น่าจะน่ากลัวเหมือนกันนะทุกคน เพราะทุกวันเนี่ย คนละแวงเนี่ยบ้านข้างๆตรงเนี้ยที่ผมมาทำเนี่ยเขาไม่กล้าอยู่นะผมไม่รู้อะไรเขาบอกว่าเขานอนไม่หลับอะไรตอนเนี้ยเขาจะขายที่ว่าไม่มีใครซื้อเพราะที่ตรงเนี้ย มันเป็นที่แบบว่า คนตายกันหลายคนเลยนะ เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดูมันเสียงใครกันแน่ข้างในเนี่ย เสียงมันมีอะไรอยู่ข้างใน ตัวคืนนี้รู้สึกว่าเสียงอะไร เยอะมากมาย เสียงเหมือนคนคุยกันทั่วนะ เฮ้ย มีไก่สองตัวด้วยทุกคน เสียงเหมือนคนคุยกัน อะไรวะ สวัสดีครับ โถ่ประตูมันปิดเองได้ไงวะ เสียงเหมือนข้างในวะ สวัสดีครับป้า พบผมมาดีนะ ป้าครับ ผมไม่ได้มาเยี่ยมนะเนี่ย เป็นป้าหรือว่าพี่สาวคนสวยหรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะผมมาดีนะ หรือว่าจะให้ผมนอนเป็นเพื่อนหรือเปล่าครับ อยากจะรู้มากเลย ทำไมคุณต้องผูกคอตายครับ หรือว่าคุณน้อยใจกับผัวหรือเปล่า ผู้ชายเขามีมากมายนะป้าหรือว่าพี่คุณสวย ฟังกะเหรี่ยงไม่ออกนะทุกคนเราต้องคุยภาษาไทย อืม ไม่มีอะไรแล้วมั้งทุกคน เสียงข้างในห้อง จะเป็นป้าหรือว่ายายหรือว่าพี่สาวคนสวยหรือว่า ดวงวิญญาณของพระเจ้าเนี่ย ต้องการให้ผมมานอนเป็นเพื่อนไหมล่ะ ถ้าต้องการให้ผมนอนเป็นเพื่อนเนี่ยขอให้เห็นหน้าตาหน่อย ถ้าเกิดหน้าตาน่ากลัวนี่ผมจะไม่นอนเป็นเพื่อนเลยนะ อย่ามาหลอกกันเลย เรามาดี เราไม่ได้มาลบหลู่ แล้วทำไมพวกเจ้ายังไม่ไปเกิดอ่ะ เราจะนั่งฟังเสียงดูดิ เราจะมานั่งฟังเสียงดู ต้องมีอะไรในข้างในนี้แน่ๆทุกคน โอ้ทุกคน แสดงว่า ดวงวิญญาณที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขาต้องการ ครีมทาผิวหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือว่าต้องการอะไรสักอย่างหรือเปล่า เขาขอแล้วได้รับรู้เนี่ยแล้วก็มันคือ กาแฟหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไม่มีอะไร เขาขออะไร โอ้ ทุกคน แล้วก็แป้งสมัยก่อนของเขานะ มันเป็นแป้งอย่างนี้วะ ไม่เคยเจอมาก่อนแสดงว่าแป้ง แป้งอะไรไม่รู้นะเขาน่าจะสวมไว้นี้ ทุกคนเนี่ย แสดงว่าเขา ดวงวิญญาณนี้ไม่ต้องการเลยนะเขาต้องการพวกครีมหรือว่ากาแฟกับไอ้แป้งนี้หรือเปล่านะ มันใช่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เราคิดไปเองเออไปเองอ่ะ หรือว่าเชือกนี้ อาจจะมีหลายต่อไปหรือเปล่าไม่รู้ ใครวะ เฮ้ย ใคร เราไม่ได้มาลบหลู่เขาเด้อ อะไรวะ มันคืออะไรวะ เฮีย เสือนี่ว่าไอ้สัตว์ เฮ้ย ใช่วะ ทุกคน ใช่ไหมเนี่ยตาเราฝาดหรือเปล่าวะ ใช่ไหมเนี่ย มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย มันคือตัวอะไรวะ เดี๋ยว จะส่งไฟดูดิ คือตัวอะไรวะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า อะไรวะ มันคืออะไรวะ อยากเสือแล้ววะ แต่ว่า มันก็เจอ หุ้ย อะไรสว่างสว่าง เสียงอะไรวะ ใครอยู่ข้างในครับ แสดงว่าน่าจะเป็นที่นอน กองมัวแล้วทุกคน ส่งไฟนี้คง ดวงวิญญาณที่ไหนจะก้าวออกมาทุกคน ทัวนี้ดวงวิญญาณน่าจะกลัวแล้วนะ เพราะจิตเราแข็งเกินทุกคน พี่สาวคนสวย อยู่ไหนล่ะครับ ออกมาให้ผมเห็นหน้าตาหน่อยครับ ผมจะได้มานอนเป็นเพื่อนหน่อยครับ เสียงมีคนเดินใกล้ๆเลย เสียงอะไรโขกขับไปวะ ฟังเสียงทุกคน นี่คืออะไรวะทุกคน เหี้ยแล้ววะ ตัวแล้ววะ ฮึ ฮึ ไหนวะ มันคือตัวแล้ววะ ไหนวะ ก็ไม่เจออะไรนี่วะ อืมตาเราฝัดเองหรือเปล่า มันก็เริ่มตกหนักแล้วทุกคน เอาอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยว <coughs> ลาจะนอนตรงนี้ดีกว่านะ ฝนตกหนักเนี่ยไม่สามารถกลับบ้านได้แล้ว เพราะจะนอนเป็นเพื่อนดวงวิญญาณหรือว่าเพื่อนๆ หรือว่า ป้าหรือว่าหญิงที่ผูกคอตายใน ท้ายหมู่บ้าน หลังนี้นะ ก็คืนนี้ผมจะขออาศัยมันนอนเป็นเพื่อนนะ ถ้าจะมาหลอกกันก็ขอให้หลอกก็ให้เห็นหน้าตา จ้าๆเลยนะ มาแค่เสียงนี้ไม่ชอบนะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเห็นเลยหน้าตา เป็นยังไงนะ ว่า หน้าตาขี้เหร่หรือว่าหน้าตาน่ากลัวหรือว่าน่ารักหรือเปล่า เอาอย่างนี้ทุกคน โอ้ เอานี้ครับทุกคนในค่ำคืนนี้ก็ ผมได้พิสูจน์ให้เพื่อนๆ พี เอส ซี หรือว่าป้านาอาที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยครับผมในค่ำคืนนี้ก็ พูดได้คำเดียวว่าฝนตกหนักผมจะมานอนตรงนี้ดีกว่านะมานอนเป็นเพื่อนดวงวิญญาณที่ หลายศพต่อหลายศพซึ่งผูกคอตายก็มีทะเลาะกับผัวแล้วก็ผูกคอตายส่วนมากจะมีแต่ผูกคอตายนะและที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่อาถรรพ์แรงมากแล้วก็ซึ่งพูดได้คำเดียว น่ากลัวสำหรับ เพื่อนๆหรือว่าสำหรับ พี เอส ซี หรือว่า พี่ปานาอาเนี่ยอาจจะน่ากลัวแต่สำหรับผม ไม่น่ากลัวนะเป็นแค่ของเล่นหรือว่าของธรรมดาเราชินตั้งแต่เด็กๆจนมาถึงวันนี้ถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัว คนที่กลัวคือว่าคนที่ไม่เคยเจอไม่เคยเจอประสบการณ์นะเมื่อเจออะไรแต่เมื่อกี้ผมเจออย่างกับมีอะไรใต้ถุนอย่างใต้ถุนบ้านนะอย่างกับเป็นเหมือนกับเสือหรือว่าอะไรสักอย่างเราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนพอเราลงไปส่งแล้วไม่เจอเอาอย่างนี้ในค่ำคืนนี้ก็ พูดได้คำเดียวว่า ฝนตกหนักเราจะมานอนหรือว่าดวงวิญญาณทุกท่านหรือว่าที่เสียชีวิตตรงนี้มีแต่สาวๆหรือว่าผู้หญิงคนเฒ่าคนแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้เขาไม่เต็มใจให้เราจะกลับบ้านหรือเปล่านะทำให้ฝนตกหนักเนี่ยเอาอย่างนี้ในค่ำคืนนี้เราจะมานอนกันตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ เราต้องขอปิดคลิปในค่ำคืนนี้ก่อนเพราะ พูดได้คำเดียวว่าจะนอนคืนนี้คือ นอนเป็นเพื่อนดวงวิญญาณหรือว่า พี่ป้านาอาหรือว่า พี่ผู้หญิงทุกคนทุกท่านที่ตายในที่แห่งนี้ เราจะมานอนเป็นเพื่อนเขา ในค่ำคืนนี้ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดในค่ำคืนนี้ก็ อย่ามาทำร้ายอาจารย์ดุงก็แล้วกันอาจารย์ดุงจะไม่ทำร้าย คนที่ ไม่ทำร้ายผมแต่ถ้าทำร้ายผมผมก็จะทำร้ายเอาอย่างนี้ทุกคนในค่ำคืนนี้ก็ ต้องขอลาเพื่อนๆ พี เอส ซี ทุกคนทุกท่านก่อนเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ อาจารย์ดุงคนล่าท้าผีด้วยครับผมความจริงก็คือความจริงเอาอย่างนี้ค่ำคืนนี้ก็ต้องขอลาทุกคนก่อนสวัสดีครับ